โอเคแล้วก็มาอยู่กับโนเนมคุงบาบาบาอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้ อี พี ที่เก้านะครับผมก็จะไปหา ฟักทองกันดีกว่านะครับผมว่าจะเจอไหมเนาะแล้วก็น้องผมนะครับผม ก็ จอยกันใกล้ๆนี่เองนะครับผม โอเคเราจะเริ่มเดินทางไปทางเส้นทางเอ่อ ทางไหนดีวะที่มันน่าจะเจอ ลองไปทางนี้ดูนะครับ ขอให้เจอนะ แบบไวๆให้ว่องให้คล่องเหมือน รับประทานนะครับ ผมยังไม่เคยมาเลยตรงเนี้ย สิ่งที่ผมอยากเจอคือสลามสลอมสลามแลนด์หรือเปล่า ไอ้ที่ผมได้บล็อกสลามมานั้นรอสลามเกิดนะครับ แต่มันไม่ดีอะ ผมว่ามันไม่ perfect อะถ้าเจอสลามแลนด์หรืออะไร ก็โคตรจะดีเลยนะครับ โอเค ผมจะจำทางได้ปะวะ ถ้าจำไม่ได้ก็ ตายเอา ง่ายดีนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเป็น assassin สักหน่อยแล้วนะครับ ทางไหนวะ การปีนตายนี่เรื่องถนัดนะครับ ขออย่างเดียวเวลากระโดดใหญ่กระตุก ไม่ต้องมาหรอกพี่กำลังหา ลากหมูอะลากหมูอะลากหมูไว้แล้วก็ ลากหมูลากสัตว์อะลากพวกสัตว์อะ โอเค ทำไมมันกระตุกจังวะ อยู่ไหนวะ ดับเกิดมาสักทีเถอะนะครับ โอ้ บอกว่าให้ลากไม่ใช่ฆ่า
ลากอะไร
โอ้ยมึงไม่รู้จักคำว่าลากอีก ก็คือขังมันไว้อะ ก็คือจับมันอะ
ไม่มีเชือก
ใช้สัตว์อาหารล่อมันมึงเคยทำป่ะ เออ ไอ้ฟวย รถ
นี่
ก็ลงไปละ กระตุกชิบหายไว้ปวกอะ มันเป็นเพราะแมปยังไม่ได้โหลดหรือเปล่า กระตุกอะ กระตุกสัตว์นะครับ เฮ้ย
ว่า
ผมเจอสนแบบ
ว่า
เออผมก็จะลองตรงมาเรื่อยๆนะครับ
บ้าน
โอ้กระตุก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 
มันหายไปไหน
I am กระตุก
หาเอ็มกับแป้งก่อนนะพี่
คือแบบว่ามันกระตุกมาก
มาก้าง มากระดูก
ก็ฟ้าผ่าแล้วมันก็เลยเกิด
เอ บี ซีจ๋า ทำไมแครอทในบ้านมาล่อหมู
กระตุกจังว่า โอ้ยกระตุกมากเลยนะครับ จากกระตุกมันกลายเป็นแหลกแล้ว เป็นเพราะอะไรเอ่ย
แครอทในบ้านเราไม่มีเลยอ่ะ มีใช้อะไรล่อหมู
เอาวัวก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราปรับ option ให้กากลงหน่อย แต่มันมืดมาก สว่างแล้ว Let's go มัน generate map แน่เลย คือ
ปลูกแล้วปลูกใหม่ไหม ปลูกปลูกปลูก
เดี๋ยวพี่ทุบเอง เดี๋ยวพี่กลับไปทุบเอง
หนูขอพี่หนูขอหนึ่งดิ เอาไปล่อวัว
ในหีบไง เห็นไหม
จะไปยังไงเราจะขึ้นยังไง เราขึ้นได้แล้ว
โอเคนะครับก็ เป็นอันว่าหายากมากนะครับ
วัวจ๋า อยู่ไหนจ๋า ที่เราต้องเดินเบาๆหน่อย เพราะว่ามันมีกับดักแถวๆนี้ อย่านะอย่านะ กลัวจังเลยกับดักเนี่ย
โอเค
อ้าย
เฮ้ยเจอทุ่งสวรรค์หน้าแล้วเว้ย เป็นที่ที่แบบว่าสัตว์เกิดเยอะมากนะ
หมา กระดูกกัด อุ้ยดี ดี
ใครกัด
ฮะ
ใครกัด
หมากระดูกมันตาแดง
ไหน
ตาแดง เนี่ยทำไมมันตามแต่หนู
ไปตีมันเหรอ
เออ จะไปแล้ว จะกำลังไปหาหมู
มึงถืออาหารน่ะ
มาถือดาบก้มตัว
โอเค
เอ บี ซี
ข้างนั้นผมเหมือนเคยเดินผ่านแล้วเห็นนะ ผมว่าผมต้องยอมตายก่อนแล้วกลับไปเดินใหม่นะ ผมจำว่าผมเห็นอยู่นะครับ ก็พวกอาวุธนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ สลัดฟุต การัง เคเร็วรีบตาย
พี่กูเล่นออกกันนอก
ปล่อยมันมันบั๊กอะ รู้แล้วมันเป็นบั๊กอะไรของมันไม่รู้อะในเวอร์ชันเนี้ย โอเคกลับมานอนก่อน
บ้าน บ้าน
ครั้งนั้นผมเจออยู่นะเท่าที่ผมจำได้อะ
เราวิ่งเขาบอก เราเอ้ยใครเข้ามา สตีฟคุงสตีฟคุง
โอ้เข้าดีๆดิครับ เอาเดี๋ยว
พี่เชียร์
ไปเรียกเชียร์มาดิ เชียร์เข้ามานอนเข้ามานอน มานอนมานอน
แล้วผมก็นอนแล้ว แล้วตีผมทำไมอ่ะ
ขอโทษ I am the ตั้งใจ ก็เดี๋ยวเราลองเดินใหม่ ก็ที่ผมจำได้ผมเคยเจอนะ แต่ถ้าว่า กระตุกอีกแยะ โอ้ ผมเคยเห็นนะมันอยู่ตรงเกาะ มันอยู่ไหนวะ โอเค โอ้ยมันกระตุกอะมัน generate map แล้วมันกระตุกอะ จะสำเร็จไหมน้อภารกิจ ขอทิ้งซีก่อน เอ้ามา มา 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 มาทำไม What the นั่นไง ผมเจอมันแล้ว เฮ้ย ใจอะ ให้ตายเดี๋ยวนี้ เฮ้ย หลบดิ มึงมาอะไรกันเยอะเทวะ เอาฟักทองมา โอ้ มึงก็เนาะ โอเค ภารกิจก็ อันเป็นว่าเสร็จแล้วนะ ก็ แต่เดี๋ยวว่าไอ้ของอ่ะ เออ เชียร์เชียร์มานี่ดิ วิ่งมาหาพี่ดิ เนี่ย มันได้มาจากไงเนี่ย
พี่เชียว
What the fuck it did? I am a งง พี่แฝดหนูได้อะไรไม่รู้ ใช่พี่ก็ไม่รู้ โอเค มันคือเครื่อง พันมีที่ขุดไหม
อืมนี่
ขุดดิ โอเค โอเคเชียร์นะครับ ก็น้องได้เจออะไรก็ไม่รู้นะครับผม อ่า เอา มันมีกี่อันเนาะ ก็ ตอนนี้ผมก็บังคับตัวน้องอยู่นะ ก็เดี๋ยวเอา พัดหลบดี โอเค เดี๋ยวเราก็จะนำของพวกนี้ไปปรับปรุงนะครับ แล้วเราได้มาก็ยังไม่รู้สาเหตุต้นตอและทางกลับใครจำได้มั่ง ใครจำทางกลับได้มั่ง
เดี๋ยวเห็นทางนี้
ไม่ได้สักคน
โอ้ทางนี้แหละพี่
ทางไหนเว้ย
ทางนี้แหละพี่ เพราะเราลงมาทางนี้ผมจำได้ว่ามันมีวัว
ไม่อยากเข้าน้ำเลย
แล้วตอนแรกผมจะล่อวัวไปด้วย
ก็ภารกิจ ที่ เราได้ตั้งหมายกันไว้ก็เป็นอันเสร็จลุล่วงด้วยดีนะ ก็ที่จริงผมนึกว่าภารกิจนี้จะไม่เสร็จซะแล้วนะครับ โอเคผมจำทางได้ละ
อยากมีคุณแม่
โอเค ต่อไปตรงไปทางนี้นะครับ ก็ใช้เวลาสิบเจ็ดนาทีนะคะ โอ้ถ้ามันไม่กระตุกนะไวกว่านี้อีก แต่ว่ามันเป็นเรามาเจเนเรตแมปเออ นั่นแหละ ใช่ทางนี้ป่าวะ เอ้ย อ๋อ ผมจำทางกลับบ้านได้ละ
เฮ้ยหมู่บ้านอินทรี
มันเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อันเก่า แต่ตอนนี้ผมอ่ากระตุกมากเลยครับ โอเค น่าจะไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่แล้ว ไม่เหลือนะครับโอเค อืม นั่นไง เจอ ก็เดินกลับบ้านจะได้เป็นอันเสร็จภารกิจนะครับ นี่ ก็เราได้ฟักทองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ม้าตัวไหนกินไม่ได้ให้ฆ่าทิ้งนะครับ เอ้ย ขี่ไม่ได้ เพราะมันอาจทำ เออ ตัวนี้ขี่ได้เลยครับ เพราะมันอาจทำให้แมปเรากระตุกได้ฟาร์มนี้เป็นจังได ก็วิธีการครับ โอ บี Server นะครับ ก็ต้องการ redstone แล้วก็ stone นะครับ แล้วก็เอ่อบล็อก เอ้ย แร่คอชนะครับ หนึ่งอัน แต่ผมเจอเอ่ออันนี้แล้ว ผมเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก ก็เดี๋ยวเก็บไว้ในนี้เลยนะ โอ บี โอเค เดี๋ยวเราเอา โอ้ เดี๋ยวเรารอให้โตเต็มที่ทุกต้นเลยนะ ก็นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ที่เราได้ไปตามหา หาฟักทองเสร็จเรียบร้อย เราก็นะครับ อ่า ยังไงดีเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ อืมหนึ่ง กระตุกจังวะ หนึ่ง สอง ผมต้องการอีกสักหนึ่งชุดนะครับ ว่าแล้วทำไมกระตุกมีคนว้าไปเนเธอร์ มึงจะว้าไปทำไมมันกระตุก
พี่เชียร์วาร์ปพี่
ใครว้ากันแน่ โอ้
พี่เชียร์วาร์ปไม่เขากลับมาตัวมากแล้วเนี่ย
โอ้ไปไปกับกับตบมันออกไปดิ
ออกไป อืม
นั่นไง
ให้ตายเลยให้ตายเลยให้ตายเลยให้ตายไปเลยให้ตายไปเลย
ก็เดี๋ยว
ออกก็
สตีฟ
หายยัง
สตีฟคุงก็หลุดไปแล้ว แต่ผมยังค้างอยู่เลยนะครับ
คุณนี่ อยู่นี่
โอเคหายแหลกละ หลบที่คนเขาจะครับ มึงเข้ามาอีกแล้ว ใช่ไหม มีใครเข้ามาไหม
ไม่มี ไม่มีใครเลย
ทำไม I am the กระตุก
เอ็นดีฟ้า อู้ อู้ อู้
โอเคนะครับสำหรับอี
พวกนี้
พี นี้ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ เอ่อ เดียวนะครับก็บ๊ายบายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและรายได้ของผมด้วยนะครับ ทุยบ๊ายบาย